สวัสดีค่ะพี่ๆมาพบกับวาหวานพาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้วาหวานพาเพลินก็พาพี่เบียร์แล้วก็แสงเดือนนะคะ มาขึ้นมาที่ไร่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันนะคะ มาดูบรรยากาศแถว ไร่นะคะ แล้วก็ มีรถมาทำทางให้เราเนาะทางขึ้น รถรถมอไซค์กับรถยนต์เราจะได้ขึ้นมาได้ง่าย ๆนะคะ มาดูงานด้วย ดูว่าเขาทำงานกันเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศรอบๆ แสงเดือนขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ แอบอยู่นู่นค่ะ ใครอยู่ข้างบนนะ <laughs> เดี๋ยวรอรับชมกันเลยนะคะ อากาศดีมาก ลมเย็นพัดสบายมาก
ง่วง
มาถึงง่วงแล้ว
ลมดีเกิน
เอาเอาเสื่อมาแล้วพอดีเลย
พร้อมนอน
นอนได้เลย พร้อมนอน
นี่วิวดีมากพี่ๆเห็นไหม คือลมดีมากๆโอ้โหแบบภูเขาแบบ
อากาศดีมาก
สวยมากอะ ธรรมชาติ
อันนี้ตอนนี้ประมาณเก้าโมงนะเก้าโมงครึ่งเราขึ้นมา
ใช่
อากาศยังดีนะ
เก้าโมงสี่สิบสอง
แดดไม่ร้อนนะวันนี้
เป็นไงช่วยผู้สวยผู้สวยสักนิด
ผู้ชนแล้วน้องกิน ผู้ชนแล้วน้องกิน เทมอปกหารออยู่คนนะบ่ อยู่คนนะบ่มันก็เห็นแล้วก็ เจือบ่ อากินข้าวจื้อ เดี๋ยวยังจะกิน เดี๋ยวเดี๋ยวก็กิน เอ็มาคลิก ใต้ต้นที่เรานั่งกินข้าววันนั้นก็เดี๋ยวเราพาพี่ๆนะคะ ขึ้นไปที่บนยอดเขา สูงสุดของที่ไร่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างบนนะคะ สวยงามมาก เราจะมองเห็นเขาสวรรค์ด้วยนะคะ วันนั้นที่เราขึ้นไปเขาสวรรค์เราก็จะมองเห็นไร่ของเรานะคะ แต่ว่าตรงนี้เราไม่แน่ใจว่าเขาสวรรค์มันอยู่ลูกไหนนะ เดี๋ยวเราจะชี้ให้พี่ๆดู
สูงสักลูกไหม ให้ดูก็เริ่มสูง มาสวนผึ้งเดี๋ยวจะเป็นไกด์นำเที่ยวให้นะ สนใจมาบอกได้นะคะพี่ๆอันนี้ก็เป็นคาเฟ่สไตล์นี้
บนยอดเขาสูงนะคะ เขาสวรรค์ลูกไหนนะ
น่าจะเป็น ลูกที่สอง อันนี้ก็เป็นสายเวหานะคะเอ้ยไม่ใช่
ไม่ น่าจะอยู่เขาลูกนี้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ธรรมชาติ ที่นี่มีแต่คาเฟ่ แนวธรรมชาติ ค่อนข้างที่จะเหมือนเชียงใหม่มาก
มันน่าจะเป็นข่าวลูกนี้นะแสงเดือนเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
อนา เออ
นี่เพราะว่าวันนั้นเราไปเราจะเห็นข่าวลูกนี้มันจะอยู่ข้างๆหน่อย
อันนี้ก็อนาคตวาหวันก็จะทำรีสอร์ทคาเฟ่ที่นี่นะคะที่
แคมปิ้งค่ะ
ใครสนใจก็ ทักมาหาเราได้นะจะพาขึ้นมาเนาะค่อนข้างหอบเหมือนกันเวลาเดินขึ้นมา
<laughs>
นี่
นี่
สูงมากใครสนใจก็มากันเดี๋ยวเราจะไป ปิกนิกกันนะ
หิวแล้วหิวแล้ว
เรา ใช่ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆไปคาเฟ่นะ
นี่รอบๆเราก็จะปลูกพวก อ่า ข้าวโพดนะคะที่เราปลูกกันวันนั้นเริ่มโตละ
นี่เป็นไร่ของวาหวัน
มันมีมะม่วงอันอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
มะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์ ลูกมันหมดแล้วเนอะ แล้วก็มีต้นมะขามต้นมะม่วงนะคะ มะม่วงสามฤดูจะหอมมาก ลูกมันจะอร่อยเปรี้ยวๆหวานๆนะ
ตอนนี้ เจ้าของไร่ก็กำลังพาทัวร์นะคะ พาชมภาพบรรยากาศ อนาคตจะมี คาเฟ่บอกเลยนี่เป็น บาริสต้าเก่านะเดี๋ยวจะมา
บริการ
สอนสูตรเพื่อน
อ๋อโอเคแสงเดือนจะมาสอนสูตรนะคะเราจะได้ไม่ต้องไปเรียนให้เสียที่นั่งทานข้าวปิกนิกกันนะคะ
ใช่ ใช่
บรรยากาศแบบนี้เราก็นอนสบายๆได้นะ คำคมจากแสงเดือนมีไหมคะวันนี้
หิวมาก
หิวมาก
คำคมมันนี้หิวมาก
หิว ระหว่างเธอกับระหว่างเธอกับข้าวอ่ะเธอกินอันไหนอร่อยกว่า
ข้าว
ข้าวกับข้าวอ่ะ
ข้าว
ข้าว <laughs> ข้าวอร่อยกว่าข้าวนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะนั่งกัน
นี่มีห้างด้วยใครมาทำห้างไว้อะ
ตรงนี้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันเราขึ้นไปได้ไหม
โอ้
มีห้างข้างบนด้วยนะคะ
อย่าเลยเดี๋ยวตกลงมา ขึ้นไปสองคนนี่
ไม่ แข็งแรงหรือเปล่าไม่รู้
ยุยเย่นะ ตอนนี้นะ
นี่เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะ
ตอนต้นมะไอ้ต้นมะกอก
เราจะทานข้าวกันตรงนี้แหละเย็นมาก
คือจะมีห้างด้วยนะคะไม่รู้ว่าใครมาทำ
เย็น
ขึ้นไป มามามา
กับข้าวของเราวันนี้ แถแดม
มาค่ะพี่พี่เตรียมปิกนิกกันโอ้ตะวันเตรียมมาเยอะมาก
เยอะมาก เยอะมากเผื่อเพื่อนๆผัดมาม่าเมื่อเช้า
มีไข่มดแดงด้วยหรอ
ฮะ
มีไข่มดแดงด้วยหรอ
ไม่มีไข่มดแดงไหน
อ๋ออันนี้ต้นกระเจี๊ยบ ลูกกระเจี๊ยบ
ลูกกระเจี๊ยบ ลูกกระเจี๊ยบ
พี่พี่บรรยากาศดีมากอยากให้มาสัมผัสอะไรแบบนี้เนาะหนูก็มี ผัด นี่กับผัดนี้
อาจารย์มาด้วย ผัดนี่ผัดนี่ น้ำพริกมาพอดี อันนี้น้ำพริกปลาดุกนะคะคุณแม่ทำไว้
เตรียมกันมา มากินด้วยกัน
อ่าสองสาวห่ออะไรมาบ้างคะ
มากินน้ำกันเด้ออันนี้ผักผักเลียงเหรอผักเหลียง
ผักเลียง
ผักเลียง
เหรียญ
ใบเลียง
ผัดไข่
อ๋อ
แล้วก็เป็นน้ำซุป
ใบเลียงภาษา
แม่กระโดด
แล้วก็ผัดหน่อไม้
กะเหรี่ยงก็จะเรียกว่านกโกโดนะคะทุกคนนกโกโด
เนี่ยนี่ออนเจอผัดหน่อไม้ใส่ไข่เนี่ยโอ้โหแบบเลยเลย
วันนั้นนะทำทีเด็กๆกินกันเต็ม
อืมเด็กๆชอบมันกินง่ายด้วยแหละ
สองสองคืออะไรกันบ้าง
มันอร่อย
เด็กๆกินข้าวหมดหม้อไม่พอนะคะ วันนั้น ลูกพี่เบียร์ลูก
ชอบเป็น
อันนี้ก็ปลาทอดแล้วก็ลูกชิ้นทอดนะคะ
จ้า
อันนี้มาม่าผัดวาหวันผัดเมื่อเช้านะคะ ผัดให้น้องชายไป
อืม
โรงเรียนนะคะ สุดท้ายก็ไม่ได้กิน
พอคิดว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ไป
เพราะว่า ไปไปแต่ว่าตื่นสายกินไม่ทัน
วันนี้เลิกยังไปโรงเรียนเนาะ
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ไปแล้วนะ ไปลากออกมาจากห้อง
ต้องทำแบบนั้นแหละ ไม่งั้นไม่ไปนะ
เปิดประตูไว้แมวสองตัวนะคะ ไปเรียกเจ้าของให้ตื่นนะ ไปโรงเรียนได้แล้ว เจ้าของไม่ยอมตื่นนะคะ วาวันก็เลยต้องใช้วิธี
นี่
คือลากออกจากห้องนอนนะคะ
นี่วันนี้เราเตรียมมานะคะนี่มาปิกนิกด้วยกันนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินเลย
<laughs> ยังไม่ได้กินนะคะเลยตอบไม่ได้ นี่มากินด้วยกัน
แต่มาม่าผัดแซ่บอีหลีด้วยจ้า
แซ่บอีหลี
อากาศดีมาก
แซ่บแซ่บ
อ่ะอ่ะ
สถานที่นั่งกินของเรา
อันนี้ลูกกระเจี๊ยบนะคะต้ม
วันนี้เปลี่ยนสถานที่นิดนึง
เอามาทีเละหมดเลย
ตะวันไปลองกินด้วย
มีน้ำพรุงน้ำพริกโอ้ย
ชอบหรือเปล่า
อันนี้น้ำพริกเผาใช่ไหม
เยอะแยะไปหมด
ใช่
น้ำพริกเผากุ้งนะคะ ของของอะไรอะ
เอบูมี
ยี่ห้อ ของตราวันนานะคะ
ลอง
เราจะลองชิมว่าอร่อยหรือเปล่า อร่อยไหม
ไม่รู้อ่ะ
ยังไม่เคยกินใช่ไหม
แล้วแต่มัน เคยกิน
ต้องลอง
หอมดีนะ หอมหอม
เคยกิน
นี่ข้าวของเรา เอามาอันนี้
อร่อยอร่อยพี่ๆมากินด้วยกันค่ะ
ถั่วพูใช่ไหม
อืม
หัวฟู
ถั่วพูแล้วก็แตงกวา ไปกินข้าวน้ำเด้อจ้า ใช่ไหม เขาเรียกว่าน้ำกัน
ข้าวนำกันเด้อ
น้ำกันเด้อ
<laughs>
น้ำเด้อกัน
พยายามเหลือเกิน
ยากยาก
<laughs>
<laughs>
มากินข้าวน้ำกันเด้อใช่ไหมคะ
มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ
น้ำกันเด้อค่ะ
นี่กับข้าวของเราวันนี้ก็มี
นี่นะคะ ดูว่าที่กันที่เรา
เอ้ย นี่วาวันจะให้ดูกับข้าวใกล้ๆนะคะ
อยากจะชิมกาแฟมันจะได้ไม่หายที่ก็คือ
นี่ กับข้าวน่ากินมาก ผัดมาม่าอร่อยมากนะคะ วันนี้วาวันก็ไม่ได้ตื่นไปขายของนะคะ เพราะว่าต้องดูแลน้องชายนะคะพ่อแม่ไปโรงพยาบาล
ต้องดูแลน้องชายสุดที่รัก
ใช่ น้องชายสุดที่รักรักที่สุดจริงๆ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมากินกันแล้ว คือบรรยากาศดีมาก น่านอนเนาะ
น่านอนมากเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วก็นอน
น่าเอาเต็นท์มากางนอนอ่ะแต่เราไม่มีเต็นท์
เดี๋ยว
รักถึงก็ว่า
ถ้ามีตังค์แล้วค่อยซื้อนะคะ ถ้าเราไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรเราผูกเปลนอนได้
เออได้ได้
น่าจะได้บรรยากาศมากกว่า
โอ้เออ
เอ้ยไม่ได้เราพูดเดี๋ยว
มามากินด้วยกัน
มากินข้าวด้วยกันนะคะ แต่อยู่ที่น้องบอกแต่เดือบอกแต่น้องกล้อง
อร่อยไหมคะ
บอกว่าให้ใครอยู่ อร่อยค่ะกินแค่ข้าวคำเดียว
อร่อยข้าวก่อนนะ
ก็ขอ ก็อ้อมีเหรอวีอ
อืม
ี
วันนี้เราจะพูดภาษากะเหรี่ยงด้วยนะ
ตาอ้อ อะอะ
อันนี้ไปแห่อ้อมีเลอ
ก็ชื่อ
กระจื้อคู่
ก็จื้อคู่หมา
แล้วปะเขาหมอ
อืม วันนี้เราจะพูดภาษากะเหรี่ยง
โกลากี
อืม
โกลาเด
อวิตาเรหมา
แต่เห็นที่เขาพูดว่าโอเมอร์ชอปเปอร์มันก็แปลว่าสวัสดีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ของเราก็โกลากี
อมมือชบแบบเอ่อสสบายสบงสบายดี
ของเราก็ตอนเช้าก็จะเป็น
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ของเราก็จะเป็นโกลากีนะคะ ถ้าเป็นตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้า
อืมอร่อยมาก
กินอะไร น้ำพริกอะไร
น้ำพริก น้ำพริกเผา
เดี๋ยว
อืม
จำพิซซ่ากันในเนี้ยก็บอก
เนื้ออ่อนเลยแล้วก็อะไรอยู่นะคะ
อืม
น้ำพริกเผาเนอะเออ
อันนี้
เนื้อผัดเนอะเออไข่เค็มเบเกอร์
หน่อไม้ผัดไข่นะคะ
ผัดข้าวใส่ไข่เค็ม
โบลากีก็กระเดให้อ้อมมีว่าเอาอันนี้ไปให้อ้อมมีแล้วก็ซื้อคู่หมา
อันนี้เนอะอ้อมีดอกไม้ทื่อหรอปะ
เบเกอร์เบเกอร์
อืม
อันนี้ปออ้อมมีแล้วพี่อยากถือปูแล้วว่า กินข้าวในถุงกันนะคะ คืออ้อมมีในพยาทื่ออ๋ออ้อม
<laughs> มีในพยาธิ
เออแล้วก็ถูกแล้ว ก็ชุบดมีว่าเปิด
อืม
ตัวมือให้อย่าไปค้างอยู่นู่น
เดี๋ยวถ้าเราทำได้นะ เราตั้งคาเฟ่ได้จะให้แสงเดือนมาเป็นบาริสต้าให้นะคะ
ลิต้า
ใช่ไหม
สาวใช่
ใช่
ลิต้าสาว
หัวหวานก็ชงได้แต่น้ำชาตามือนะคะ เราต้องไปฝึกชงกาแฟเนาะ
อืม
วันนี้ส่วนมากเราจะมานั่งโม้กันมากกว่านะกินข้าวไม่
ใช่
<laughs> กินข้าวไม่ทันเลย
อืมนั่งโมกัน บรรยากาศดีด้วยไม่ร้อนเนาะ
มีสิ่งที่ว่าให้ไปยันบ้านไหนนี่นะพี่แกไปกวนเลย
วันนี้อ้อมมามาพาก่อนเนาะ
แฮกี้เย่ไป มันจะได้
ให้กูจะรู้นะมัน
กูกินอะไรกูจะโอ้เลยไป
หืม
กูกินเนาะ โอ้เลย
เดี๋ยวมาเป็นนี้เลยเหรอ
แต่วันวันไหนวะมาแบบว่าพี่ดีนะพี่แต่งตัวเสร็จแล้วมาแบบวันนั้นให้เช้ามาหกโมงเช้าเลย หกโมงเช้าเป๊ะเลย
แกตื่นเช้าลูก
อืม
ตื่นเช้ามากแกไปแล้ว
ในมียังไม่ทันได้ในมียังไม่ทันตื่น แล้วก็ที่มาเที่ยวดูก็ซื้อ มันก็เลยไม่มี
มีให้อ้อมเนี่ย
เอาอย่างนั้นที่เขาด่าเราไปพูดคุยไม่ได้บอก
เดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยวเขาจะเอา
แต่เข้าไปแล้วแต่ว่าอีกคน
ไปไป
เขาเที่ยวได้เขาเที่ยวแล้วอ่ะ
ขึ้นขึ้นจะได้แต่ว่าจะลงได้หรือเปล่า
มดเยอะนะ
ที่อะไรเลย
แล้วเสื้อมีวันเลือกเลยว่า
ใช้ข้อทับจากมันจะน่าจะ หัดก็เราได้ดูหมดเลยนะคือแบบ ก็มาจะได้แค่ แล้วพอไปพูดที่จะไปแล้วไม่จะไป
ยอมมาท่านเราอันนี้ได้ เขาบอกว่า
ของดิฉันตอนนี้มาเที่ยวที่ ที่ที่มุกโกคนของแต่ละที่ก็ยังไม่ทำเหมือนกันที่
ของแกสูงกว่าเขาเยอะอยู่
แม่บอกคุยเดือกูอย่างนั้นเหรอเป็นก็มีทั้งตัวด้วยแต่คอก็มี แต่นี่ไม่มี
ว้าย
อ๋อ
แม่ดู โดนมาตอนไหนเนี่ย
เด้งเดินต้องใจหมด
ตะวันนี่มันเกลียดมากเลยพวกเนี้ย ไม่ชอบเลยอ่ะ ตาชาก็เป็น
จ้านะคะกำลัง
ดีนะไม่เป็นงูงูหนักกว่านี้
ยังมันเราขึ้นได้
เออเยซูเราไม่ก็ได้มาว่า มันเป็นตาบอม
จริงหลอนๆ
นั่นแหละเริ่มเป็นแบบนั้นแล้วแหละ แล้วก็เริ่ม
ผมว่าเรื่องดูหนูพูดเลย
เออแล้วก็ทีนี้แต่มันยังไม่ได้เริ่มปวดขาเออปวดหัวนะมันมานี่ก่อนขากับแขนขา แล้วก็พี่ก็บอกให้ลงไปลงเดิน เดินไปที่ห้องไป แล้ว ก็ตกข้างอ่ะ แล้วก็สักพักแรกก็หาย ก็ที่มันออกปากลงมา ปากก็ปาก
ค่ะหลังจากที่เรานั่งทานข้าวกันเสร็จแล้วก็ซ้อมเต้นกันไปแป๊บหนึ่งไปย่อยอาหารนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกันกลับบ้านแล้วนะคะ พี่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามวาวันพาเพลินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ